อ่านักเรียนโรงเรียนอนุบาลเทพศรีนครินทร์นะคะอ่าไปส่งที่โรงเรียนอนุบาลเทพด้วยนะคะเพราะน้องๆหิวข้าวแล้วนะคะ น้องๆอนุบาลเทพศรีนครินทร์คุณครูโรงเรียนสองขอบใจนักเรียนทุกๆคนมากนะคะ ที่นำวงดุริยางค์มาเชียร์มาให้นำขบวนนะคะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เป็นการมอบเหรียญรางวัลในการแข่งขันวิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตร รุ่น สิบแปด ปีหญิงนะคะ ขอได้รับเกียรติและเรียนเชิญคุณครูปราณีบุญเทพนะคะ ผู้ช่วยรองผู้อำนวยการนะคะ เป็นผู้มอบเหรียญรางวัลค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเหรียญทองแดงนะคะ ได้แก่สีแดงค่ะ นางสาวเพชรดาถนอมวงศ์นางสาวปิยดานาจักรนางสาวพิรดาปัญญาวิจิตรบุญ และนางสาวพิสุดาคำฟางค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญเงินนะคะ ได้แก่สีฟ้าค่ะ มีนางสาวพัชราคงเอก นางสาวพรพิมลเอี่ยมคง นางสาวชยานิตบุญเรือง และนางสาวปาจรีวงวาดค่ะ รางวัลชนะเลิศเหรียญทองนะคะ ได้แก่สีม่วงค่ะ ประกอบด้วยนางสาวปวีธิดาอุดม นางสาวพรหมพรวิทูล นางสาวพัชริดาตามมิตร และนางสาวเวทกาใส่ใจค่ะ ขอได้รับเกียรติอีกหนึ่งรายการนะคะ รายการทุ่มน้ำหนักรุ่น สิบหก ปีหญิงค่ะ สิบหก ปีหญิงค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเหรียญทองแดงนะคะ ได้แก่สีฟ้าค่ะ นางสาวกานิกาใจ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญเงิน ได้แก่นางสาวณพรพัฒน์พงศ์และรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ ได้แก่สีเขียวนางสาวธนชพรใจ เขียนค่ะ ค่ะ ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบพระคุณคุณครูปานีที่ เกียรติในการมอบเหรียญรางวัล
นักเรียนโรงเรียนอนุบาลเทพนะคะ รอสักครู่นะคะ เรากำลังประสานกับพนักงานขับรถหกล้อนะคะ ซึ่งพนักงานของเราตอนนี้ติดภารกิจเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะประสานให้อีกคนนึงนะคะ ขออภัย ตอนนี้ประสานเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพนักงานขับรถเราจะเอารถมารับน้องๆนะคะ
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เป็นการมอบเหรียญรางวัลในการแข่งขัน วิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยรุ่นหญิงหญิงชายนะคะ ขอแนะนำศิลปินค่ะคุณครูปัทมาวินทชัยนะคะ เป็นผู้มอบเหรียญรางวัลค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะ เหรียญทองแดงนะคะ ได้แก่สีแดงค่ะ โดยมีนาเด็กชายอภิชัย ราชคานะคะ เด็กชายณัฐศักดิ์ ศรีตาบุตรนะคะ เด็กชายธนวัฒน์อุ่นใจ และเด็กชายทัตพงศ์กำไรเสือค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะ ได้แก่สีฟ้าค่ะ โดยมีเด็กชายธีรพัฒน์พงษ์มณีเด็กชาย นัชนนท์คำโม เด็กชายนพกรธรรมสรและเด็กชายกฤษพัฒน์พดุงโชคค่ะ และรางวัลชนะเลิศนะคะ ได้แก่สีม่วงนะคะ โดยมีเด็กชายวรทัศน์ยาวุฒิ เด็กชายณัฐศาสตร์ทองขัด เด็กชายธนกิจมะลิอ่อง และเด็กชาย วัชรัตน์อุตมาชัยค่ะ
อ่าเดี๋ยวทุกสีเราจะลงพร้อมกันนะคะ แต่ก่อนที่ทุกสีจะลงนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวครูประพันธ์อีกหนึ่งรายการนะคะ รายการวิ่งหนึ่งร้อยเมตรรุ่นสิบหกปีชายนะคะ รางวัลชนะรองชนะเลิศอันดับสองเหรียญทองแดงนะคะ ได้แก่สีฟ้าค่ะ นายปรณัฐ พิมพ์สมค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ ได้แก่สีเขียวนายวัชรพล ช่างคำค่ะ และรางวัลชนะเลิศนะคะ ได้แก่สีแดงนายณัฐวิทย์เกตวงศ์ค่ะ